ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ที่ชื่นชอบการปลูกต้นไม้ทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่น้องพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ปัญหาของผมคือ แยกไม่ออกครับ ระหว่าง ประดู่ป่าหรือประดู่บ้าน หลังจาก เก็บ เมล็ดมาเพาะได้สักระยะหนึ่งนะครับ เขาก็งอกขึ้นมา พองอกเสร็จแล้ว ตามที่ผมแจ้งในเบื้องต้นนะครับ ว่าเราไม่ทราบว่า เมล็ดที่เราเก็บเนี่ยครับเป็นประดู่ป่าหรือประดู่บ้าน เนื่องจากเก็บรวมกันมานะครับ ก็เป็นทุกข์อย่างหนึ่งครับ ปลูกแล้วไม่รู้ว่าเป็นประดู่ป่าหรือประดู่บ้าน หลังจากนั้นก็เข้าไปหาข้อมูลในเบื้องต้นนะครับในอินเทอร์เน็ต ตามที่ได้รับข้อมูลมานะครับ ประดู่ป่าใบเขาจะ เรียวอย่างนี้นะครับ สำหรับประดู่บ้านใบเขาจะอ้วนเหมือนใบโพนะครับ ลักษณะเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ประดู่ป่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ ฝั่งขวามือ ประดู่บ้านจะเป็นอย่างนี้ครับ ปัญหาของผมคือ เก็บเมล็ดที่อยู่ตามริมข้างทางครับที่ทางหลวงเขาปลูกไว้ครับ ทีนี้ เขาปลูก รวมกันครับระหว่างประดู่ป่าและประดู่บ้าน ตอนไปเก็บเมล็ดก็ เก็บมา โดยที่รวมกันมานะครับมีทั้งประดู่ป่าและประดู่บ้าน โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบพระคุณนะครับที่ติดตาม อย่าลืม สับตะไคร้ให้ผมด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ